ไหว้องค์ปู่องค์ย่านะฮะอยู่ทางด้านโน้นมองไปพญานาคคู่นะฮะ
สวัสดีครับอยู่ช่องโอเล่ NB2 ครับ วันนี้มาใน
องค์ปู่นาคราชนะฮะ
บรรยากาศการทำงานครับ
ครับแม่
ร้านเปิดแล้วร้านกาแฟเปิดได้สัปดาห์หนึ่งครับ
มาไงเนี่ย จำไม่ได้แล้ว นะ
หลังจากโควิดก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก
ครับถ้าร้อนนะครับทุกคนเดินแล้วร้อนอยากเดินชมวิวทั่ว
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันครับว่า
ทุ่งนาบ้านจะไม่มีป่าไปซื้อหมวกนะฮะหมวกก็มีไม่แพง
ทีมงานพวกเราทำอะไรกันบ้าง เฮ้ย เสียงใครเจี้ยวเจ้าอยู่เสียงพี่เคทำอะไรอยู่
ดูเอา ซื้อได้นะครับ
เดี๋ยวพาไปชมครับ
ขอบคุณจริงๆนะพี่นะ เลยนะครับ กาแฟอร่อยมากนะครับ
โอ้
ร้อนๆอากาศร้อนๆดื่มน้ำเย็นๆนะชื่นใจ
โหบรรยากาศครับ
เชิญนะครับคุณพี่กลับบ้านนะฮะคุณแม่มาใหม่เชิญนะครับคุณแม่นะ
พี่เคเป็นโคศกครับวันนี้
สวัสดีครับคุณแม่ครับทุกคนทุกคนเลยนะครับสวัสดีจ้า
เป็นโคศก รับลูกค้าที่ทุ่งนาครับวันนี้
นะครับ คุณพี่เดี๋ยวกราบไหว้พระ องค์ปู่องค์ย่าก่อนแล้วก็ มาทานกาแฟเย็นๆอากาศมันร้อนนะพี่นะ ด้านในวันนี้ลูกพี่ผมอยู่ครับจอนนี่มือปราบอยู่นะครับ ถ้าหากจะสนอกสนใจอยากถ่ายรูปคู่กับลูกพี่ผมนะครับเชิญด้านในแต่ถ้าอยากจะถ่ายคู่กับคิงดำนั่งอยู่นี่ครับมาถ่ายได้เลยโอเล่อยู่นี่ครับพี่ยันอยู่ด้านโน้นน้องชายเขาเล่นโต้ขาล็อกก็อยู่ด้านโน้นนะครับขอบคุณมากครับพี่ที่มาจากเบตงนะ
ทางนี้ไปผาชนะใดได้ปะ
ที่ไหนพี่เดี๋ยวไปถามพี่ผม
ไปผาชนะใดได้ปะ
ครับ ผาแต้มครับตรงไปเรื่อยครับ
ผาชนะใดไม่ได้นะ
ตรงไปจนสุดเลยแล้วก็จะเจอถนนโขงเจียมเลี้ยวขวาไปครับ
เดินดูของนะของฝากกลับบ้าน
เลี้ยวขวา
ครับ
ก่อนกลับบ้านหรือท่าน
ครับ
ไปผาชนะใดได้เลยใช่ไหม
มาใหม่ก็ซื้อ มาสวมมาใส่ก็ได้ครับเสื้อผ้าสวยงามสไตล์แฟชั่นนะครับ
เลี้ยวขวาไปแล้วก็เจอแยกโขงเจียม
อากาศมันร้อนด้วยนะ ซื้อหมวกซื้อเสื้อแขนยาวใส่บางทีอากาศมันไม่อำนวยเมื่อวานที่นี่ฝนตกผมก็งงเลยฮะมันฤดูอะไรกันเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะที่เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้ท่านกลับบ้านดูสวัสดิภาพทุกคนทุกท่านนะครับความเจ็บจะได้ความไข้ยังมีนะฮะให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาอย่างแม่น้ำคงคาไหลมาไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวนะครับเชิญนะครับพี่เดินเลี้ยวเข้ามาเลยครับพี่เลี้ยวเข้ามาเลย ครับพี่เลี้ยวเข้ามาเลยข้างในก็ได้พี่ข้างในก็ได้ครับรถเก๋งข้างในรถกระบะจอดด้านนอกเลยครับ ครับพี่ในรถเก๋งข้างในกระบะจอดข้างนอกเลยครับได้ครับจอดได้เลยครับ ต้องดูรถใหม่ด้วยเขาจะถอยคนเก่าออกคันใหม่จะเข้ามาวันนี้รถเยอะอย่าช้าดูรถซ้ายขวาแล้วมึงถอยหลังมาดูรถให้ดีด้วยนะ อาจจะถ่ายรูปกับลูกพี่ผมครับจอห์นนี่มือปราบคนนี้อยู่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชายที่เดินทางมาใหม่นะพี่นะมาจากศรีสะเกษนะครับไกลอยู่เหมือนกันนะครับอากาศร้อนพักรถก่อนนะครับพี่นะมาทานกาแฟกราบไหว้องค์ปู่องค์ย่าครับทางด้านซ้ายมือนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะก่อนนะครับ รู้สึกร้อนอากาศมันร้อนนะมาทานกาแฟด้านในสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับสู่ทุ่งนาบ้านจอนนี่มือปราบนะครับ ดูหน่อยดูหน่อยดูเรียบร้อยหน่อยไอ้โต้ไปไหนอ่ะ ครับครับเชิญนะครับทางโน้นนะด้านโน้นนะครับดอกไม้ธูปเทียนมีนะครับ20 บาทครับท่าน ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่มันการเป็น20 บาทท่านทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้ทำได้มากเหมือนกันนะฮะตามศรัทธาทำบุญอยู่ที่ใจนะครับเรามีจิตใจที่แน่วแน่นะครับ คิดสิ่งใดมันก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาผลบุญที่ท่านทำที่ท่านสร้างนะครับมันยังไม่เกิดผลตอนนี้มันอาจจะเกิดผลเห็น ไม่นานก็ได้เจอแล้วครับแต่ถ้าเกิดเวรกรรมที่ท่านทำนะครับแป๊บเดียวก็เห็นแล้วนะฮะแต่บุญทานเนี่ยครับ นี่นะครับมันไสยศาสตร์นะครับคนเราเมืองไทยเป็นเมืองพุทธนะฮะ ครับนี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโชคดีทุกคนทุกท่านนะฮะงวดนี้ถูกหวย2ตัวให้2ตัวงวดนี้ <laughs> ดูรถด้วยโต้งเขาถอยดูรถให้เขาหน่อยเนี่ยคันนี้เข้าหรือถอยเนี่ยคันเนี้ยดูด้วย ช่วงเลี้ยวเขาพอเปล่า เดี๋ยว ทางด้านนี้นะซอยกลางนะซอยกลางนี้ครับ ก็ ของฝากของชำร่วยนะฮะไม่ใช่ของฝากของชำร่วยนั่นแหละนะฮะ สวยๆงามๆนะครับไม่แพงนะครับดูราคาครับชิ้น2 ชิ้น50 บาทครับเอากำไรชิ้นละ5 บาทก็พอแล้วอยู่ได้นะฮะ พออยู่ก็ได้นะครับเสื้อผ้าครับสวยๆงามตามแฟชั่นนะครับ มาเลือกมาซื้อมาชมกันนะฮะขอบคุณจริงๆครับชื่นใจมากนะครับที่มาเที่ยวแห่งบ้านทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับวันนี้ลูกพี่อยู่ ขอพรสิ่งใดก็ให้ ขอให้ท่านได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ถ้าสมความมุ่งมั่นปรารถนาสำเร็จแล้วท่านบนบานอะไรไว้ก็มาแก้ท่านกันแล้วกันนะฮะดอกไม้ธูปเทียนผลไม้รากไม้ไข่ต้มนะครับ
เอาโต้งขาล็อก เป็นไงวันนี้ โบกรถเหรอครับวันนี้หน้าที่อะไรครับ
สวัสดีครับ FC โอเล่มีสองครับผม
วันนี้ทำอะไรโบกรถเนาะ
บวกรถครับ
ทิปเยอะไหมวันนี้
100 200พี่
ทิปรวมหรือทิปแยกครับ
ทิปนะรวมครับแต่ คง
ทิปรวมทิปแยกครับ
ทิปรวมครับพี่
ต้องขาล็อกเป็นไงร้อนแดดเปล่า
โอ้ แห้งหมดแล้วพี่ตากแดดเยอะ
นั่นแหละฐานมันจะได้ออกมั่งไงฮะ
พี่เคถามเดียวทิปรวมทิปแยกครับ
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ถามว่าไอ้ทิปที่ได้มาเนี่ยเดี๋ยวได้ดูเช็คของก่อนดิดูก่อนรูดมาดูนี่เดี๋ยวเราดูอ่ะพี่ครับสวัสดีครับน้องๆโอ้โหไอ้ห่ายัดไม่เข้าเลยกระเป๋า นี่บุหรี่นี่ซื้อสดหรือเซ็นเนี่ย
ซื้อสดซื้อสด
จริงเปล่า
จริงดิ
ซื้อสดนะอ่ะ พี่มันบอกว่าคนละครึ่งมันบอกว่าคนละครึ่ง60 40มันบอกอยู่60 40โอ้โห สวัสดีครับพี่สวัสดีโอ้โหนี่มาเป็นรถตู้แล้วของมาส่งหรืออะไรวะเนี่ย เชิญครับพี่เชิญครับเชิญ
พยานวันนี้ทำอะไรวันนี้
โบกรถครับรถเยอะวันนี้ลูกค้าเยอะครับ
เยอะป่ะ
เยอะครับโบกรถ
เยอะใช่ไหมวันนี้
วันนี้รถเยอะครับ
โบกรถเนาะ
เข้าออกเต็มหมดเลยครับ
กูใส่เสื้อทีมกันเป็นแถวแล้วเขาเนี่ยโอ้โห
ครับ วันนี้
เสื้อทีม
ร้อนก็ร้อนรถก็เยอะครับลูกค้าเยอะวันนี้ครับ
มาเยอะเนาะ
สวัสดีครับ
คนมาเที่ยวกันเยอะเนาะครับ
เยอะครับ
เชิญนะครับพี่นะสวัสดีครับ
โอเค ผมไปดู ไป
ด้านในนะครับพี่กาแฟอร่อยนะครับด้านในนะฮะ ว่าไงพี่อันร้อนไหมอยากทานน้ำก่อนได้น้ำมีข้างในไปบอกขอไอ้โต้งมาไปขอน้ำมาให้น้องเขาหน่อยป่ะบอกขอได้ เชิญครับพี่สวัสดีนะครับสวัสดีครับเชิญครับ เอาไม่ถูกอกถูกใจไม่ถูกปากท่านก็ขออภัยด้วยครับวันนี้มันคนเยอะนะอาจจะรีบร้อนไปหน่อยนะครับ กาแฟอร่อยนะกาแฟเข้มข้นนะ กาแฟรสชาติเข้มข้นนะครับ คนชมว่าสวย มันสวยจริงๆอ่ะนี่สวยทุกวันเลยสวยไม่เป็นยาบรรยังเลย ครับ ท่านใดที่เดินทางกลับนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านนะฮะโดยสวัสดิภาพทุกคนทุกท่านนะครับให้โชคดีนะฮะ ปีใหม่แล้วนะครับก็ดูแลตัวเองครับรถลามันเยอะช่วงนี้นะฮะเดินทางช่วงนี้ต่างจังหวัดก็คงจะเริ่มกลับบ้านกันแล้วนะครับ ต่างจังหวัดนะฮะเริ่มกลับบ้านกันแล้วนะรถลาเยอะฮะ เมาไม่ขับครับ จะกลับยังไงก็นอนนะครับนอนข้างทางก่อนครับเพราะเมาไม่ขับกลับไม่ได้ครับนอนข้างทางไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ชายเชิญนะครับมาใหม่เชิญนะครับเชิญด้านในเลยฮะต้องดูรถด้วยเขาหน่อยพี่ชายเขาถอยแล้วไป ครับกลับมาถึงแล้วครับกราบไหว้องค์ปู่องค์ย่าครับตรงด้านโน้นนะฮะพี่ชายกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโชคดีนะพี่นะ
โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะเราทำงานกัน
อากาศก็ร้อนวันนี้แดดร้อนเมื่อวานนี้ฝนตก
เรา แสง
วันนี้
ทำงานกันอยู่วันนี้
แดดจ้าเลย
เมื่อวานฝนตก
เมื่อวานฝนตกครับ
ทำงานกันครบทีมเนาะ
วันนี้แดดจ้าเลยเมื่อวานนี้
FC หลายคนบอกว่าให้ลองถ่าย กิจกรรมตอนเราทำงานดูมั่งวันนี้ครบทีมมีเสื้อ
ได้ วันนี้ครบทีมเลยครับ
ก็เลยถ่ายให้ดูครับบรรยากาศวันนี้พี่เคก็ได้เป็นโฆษกเนาะ
นี่เสื้อทีมเสื้อทีม
เสาร์อาทิตย์จะลูกค้าจะเยอะครับ
หน่วยประชาสัมพันธ์ เนาะประชาสัมพันธ์ประจำทุ่งนาประกาศรถเข้า
ครับ ครับประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์
โต้งก็รับหน้าที่โบกรถ มายันก็โบกรถครับ
ครับผม
ครับมาใหม่ก็เชิญนะครับ
ครับก็
เชิญไหว้องค์ปู่องค์ย่าก่อนนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะก่อนนะครับ
ผมก็ช่วยกันนี่แหละครับ
แล้วถ้าเกิดว่าร้อนรู้สึกว่าลมน่ะเย็นนะครับแต่วันนี้อากาศมันร้อนนะฮะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปรับตัวไม่ทันนะครับกรุณาใส่แมสกันด้วยนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับใส่แมสกันด้วยนะครับ
แต่โต้งไม่ใส่
เพื่อความปลอดภัยไอ้นี่มันไม่กลัวตายอยู่แล้ว เขาไม่เอามันไปหรอกไอ้เนี่ย
โอเคคลิปนี้เราลาไปก่อนเนาะ
ครับเอาคลิปนี้ผมคิงดำแล้วก็
ครับ
พี่ชายใหญ่พี่ยันแล้วก็น้องชายคนเล็กโต้แล้วก็พี่โอเล่นะครับก็คงต้องกราบว่าสวัสดีครับติดตามคลิปพวกเรานะครับเราจะมีอะไรคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะฮะก็ฝากติดตามมาด้วยผมต้องการกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะครับที่เป็นแฟนคลับพวกผมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ